ลองเดียวดีวะ หนัก
ครับผมวิธี
อันน้องล้วงอันน้องล้วงกันเลยเล่าอ่ะ
วัฒนธรรมนะอาหารการกินท้องถิ่นชุมชนผม
สองว่างสองว่าง
ตอนนี้ผมพามาชมตอนนี้เขาทอดตรงนี้นะ ตอนแรกหลายคนอาจจะคิดว่าเป็น
เจียมเจียมว่าง
ข้าว ตอนแรกนึกว่าจะเป็นข้าวเกรียบข้าวโคบอะไรตอนนั้นไม่ใช่นะ
เขาหูจ้าง
ตอนนี้เป็นข้าวหูช้างนะผม
เสืออ้อยแกน่ะเสืออ้อยแก
ข้าวหูช้างซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นชุมชนของ เขาว่าของไต้เหนือเขาเนาะไต้เหนือเขาเจ็ดๆเลยเนาะ
ไตเหนือ ของไตเหนือ ไตเหนือเจ็ดเจ็ดอะ
โอ
เหนือกัด้ฝ่ามัน
เป็นของไต้เหนือ
ไตเหนือเจ็ดเจ็ดโบราณโบราณอ่ะนะ
เพราะว่าข้าวหูช้างนี่เอ๊ะจะทำเฉพาะช่วงมีตลอดปีหรือว่าช่วงกินวะ
เดือนสามเลยกินโว้จงมี
เฉพาะกินวะวะอ๋อ
กินโว้บนจีเหียด
นะดู
ดูเอาตั้ง
อ๋ออันนี้อันแห้งมันเนาะ
เอาไปกันครับไปน้ำมันน่ะ
อ๋อ
ไปน้ำมันแต่มันจะกี่มากน่ะ
อ๋อโบราณโบราณ
ไหนก็โป้นาแคนปะเนี่ยที่ไหนนะปะโขนนะป้องที่ไหนนี่นะ
อ๋ออันนี้ โหอยู่
อันนี้เป็นข้าวหูจ้างนี่นะ
ข้าวหูช้างเหรออ๋อโอเคโอเคแล้วห้ามเฮ็ดนะหมอ
อ่าเนาะ
ข้าวหมอ
เอ้า กดลงสีถึงบ้านแบบหมอ
กัดฟ้าปุ้น
กัดฟ้ากะ
กัดฟ้า
อ๋อ
กินแต่เรามันสวยแกตัวเจียมเจียมน่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะก็อาหารท้องถิ่นชุมชนนะปองมาละ ตอนแรกนึกว่าเป็นข้าวโคบข้าวเกรียบนี่ไม่ใช่นะ
ไม่ค่อยเดี๋ยววะ
ข้าวหูช้าง ข้าวหูช้างของกินโบราณพี่น้องไต้เหนือ
โนเพียนโลก็มีหาเลี่ยมแต่เรามันขาลีขาเทียน
พี่น้องไต้เหนือใต้ๆหนาเนี่ย
เทียนเป็นเทียนเนี่ย
หอมหวานเหมือนของโคบเส
กะ
หอมหวานเหมือนของโคบ
อ๋อ เอาถึงพุทธก็หมอเฮ็ดเฮานี่หมอกันนี่ อย่างนั้นหา
ข้าวหมอข้าวหมอ
เฮาเข้ามาขามมันขึ้นหมออยู่เนาะ
ข้าวมะขามข้าวหมอ
โอเคโอ้อันนี้พอพี่น้องไต้เหนือ
เปิ้นดุมหมู เขามาขามดูเปิ้นดุมหมูเนาะบ้านเราแกหมูเนาะ
พี่น้องไต้เหนือ โค ทอดข้าวหูช้าง
หมูคนละแบบอะ
อ๋อโบราณโบราณโบราณ อันนี้เดี๋ยวดูข้าวอย่างข้าวอะไรข้าวอะไร
เขา
นึ่งข้าวเหรอ
เจ้า
ข้าวเจ้าเดี๋ยวไปดูแม่โคกันแย่งกินมานี่อะไรแล้วอ่ะไหนมั่งอย่างพ่อง ของกินพี่น้องไต้เหนือ
มันซื้อน่ะเนาะ
อันนั้นยังนี่ถั่วฟูเหรอ
โอ้
ถั่วฟูแล้วนี่ยัง
แกงจืดแกงจืดจะใส่ผักถั่วน้อยด้วย
แกงจืด อ๋อข้าวต้มน้อยเนาะ
ถั่วน้อย
สามหม้ออันนี้หม้อสัง
หม้อน้ำฮ้อน
น้ำฮ้อนเนาะครับผมตรงนี้เขาว่าเป็นงาน ออกเดือนนะฮะ ออกเดือนเนี่ยหมายถึงว่ามีสมาชิกเกิดใหม่ครบรอบ1 เดือนนะ ก็เด็กเกิดใหม่ ตาม เรียกว่าประเพณีของเขาจะมีการเลี้ยงแขกบอกพี่บอกน้องมา ผูกขวัญรับมือนะฮะเด็กออกเดือนใหม่ คติความเชื่อของพี่น้องชาว หลายๆที่นะผมเรียกว่างานออกเดือนก็จะเชิญแขกญาติพี่น้องมาแล้วก็จะมีการเลี้ยงข้าวปลาอาหารมี นิมนต์พระมาทำพิธีด้วย ครับผมท้องถิ่นชุมชนอาหารการกินนะพาข้าวหูช้าง
หูช้าง
เดี๋ยวดูต่อ